วันนี้เรามารวมอาหารเสริมจ้า เราก็จะ อืมแต่มือก็จะเลอะนิดนึงนะ ควักเข้าไปเนี่ย จะทำให้เห็นผลไวขึ้นในเรื่องของการลดความหมองคล้ำ ในที่นี้ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บขาวเป็นหลอดไฟ คือบางทีคุยกับเพื่อนว่าอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกลับไทยแล้ว แล้วเดี๋ยวกูก็แบบทำงานต่อเลย เพื่อนแบบ มึงจะชีวิตยังไง มึงไม่รู้จักการ jet lag หรอวะอ๋อกูรู้ทุกคนมันก็ jet lag หมดเลยอีดอก แต่กูก็มีวิธีค่ะ แต่ถ้าวันอยู่บ้านชิลๆสบายๆ แต่ก็ปล่อยปล่อยไป บางคนจะแบบแหมมาขิงเอาอะไรผมตัวเองก็ไม่ได้เยอะ มึง
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาในคอนเทนต์รวม item อีกแล้ว แต่ไม่ใช่ item beauty ธรรมดาวันนี้เรามารวมอาหารเสริมจ้า วันนี้เนี่ยตาจะรวมเอาอาหารเสริมวิตามินที่ตากินเองแล้วรู้สึกว่ามันเป๊ะมันปังมันชอบในหลาย ๆ หมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณเนาะเราผู้หญิงแล้วก็เรื่องสุขภาพโดยรวมด้วยแบบครอบคลุมหลาย ๆ มิติเลยนะคะ มาพูดถึงกัน ตัวแรกก็จะขอเริ่มที่วิตามินซีก่อนเลยละกัน ก็จะเป็นตัวที่แบบแนะนำอยากให้ทุกคนกิน ไม่ว่าจะแบบกินตามไม่ตาหรือว่าไปซื้อแบรนด์อื่นมากิน เพราะว่ารู้สึกว่าวิตามินซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic สุด ๆ ในเรื่องของการดูแลตัวเอง ไม่ใช่แค่ได้เรื่องผิวแต่เรื่องภูมิต้านทานร่างกาย การเสริมสร้างร่างกายแบบ basic เนี่ยเราควรจะมีวิตามินซีปกติตาก็จะกินหลากหลายแบรนด์เนาะทั้งแบบเม็ดแบบชง ตัวที่หยิบมาพูดถึงตอนนี้ก็จะติดตัวนี้มากๆเลยนะคะของซีโรจี้กินหมดไปหลายซองแล้วนะคะ เขาจะเป็นวิตามินซีเข้มข้นแบบผงชงดื่มนะคะ ซึ่งตัวนี้ไอตารู้สึกว่ารสชาติเขาดีด้วย แล้วก็กินง่ายด้วย แต่ว่าไอตาเป็นคนไม่ได้กินยายาก แต่พอดีเห็นเขาออกมาแบบผงชงแบบนี้ก็เลยเอามาลอง แล้วพอลองแล้วรู้สึกว่าเออติดใจ มันเอามาผนวกกับการดื่มน้ำของเราในชีวิตประจำวันได้ เขาจะมาในรูปแบบเป็นผงแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีช้อนมาให้ อันนี้ยกตัวอย่างเอากระบอกน้ำที่ดื่มอยู่แล้ววันนี้ ปกติไอตาจะมีกระบอกน้ำอยู่แล้ว สองลิตรนะคะ ว่าเราจะดื่มน้ำ เราก็จะ อืม แต่มือก็จะเลอะนิดนึงนะ ควักเข้าไปเนี่ย ก็คือ <laughs> ยังไม่ทันชมว่าดียังไง ดิฉันก็ติก่อนแล้วว่าแบบควักเข้าไปมือเลอะ ปัง หนึ่งแมท ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซีเข้มข้น แล้วเขาก็ยังมี acerola cherry ด้วย ก็คือช่วยในเรื่องของผิวชัดๆเลยนะคะ วิตามินซีเป็นอะไรที่ตากินอยู่แล้วเป็นประจำ แล้วนี่รู้สึกว่ามันเคยมีบางช่วงนะ ที่เราละเลยการกินวิตามินซีอ่ะ ป่วยบ่อย ป่วยง่าย แต่พอเรากินอย่างเป็นประจำเนี้ย ร่างกายมันมีภูมิต้านทานเนี่ย ก็จะป่วยไม่ค่อยบ่อยและ ก็จะดื่มตัวนี้ทั้งวันนะคะ ได้รสชาติแบบอ่อนๆ เบาๆ สดชื่นเนาะ คือต่อให้คุณจะตำตามดิฉัน หรือว่าคุณไปซื้อยี่ห้ออื่นเนี่ย ก็ สนับสนุนนะคะ support ให้บริโภควิตามินซีเป็นอาหารเสริมหลักๆพื้นฐานของเราเลยไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายผู้เก้งผู้ใดก็ตาม ต่อมาก็จะเป็นตัวที่เน้นเรื่องผิวแบบจังๆเลย คือไอตาเนี่ยอายุ สามสิบเอ็ด แล้วเนาะด้วยวัยนี้แล้วเราไม่ได้ห่วงในเรื่องของสีผิวแล้วว่าจะต้องขาวจะต้องอะไรแต่ในเรื่องของ texture ของผิวแล้วก็ความออร่าตัวนี้สำคัญ เพราะว่าบางช่วงที่เราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสังเกตว่าสีผิวมันอาจจะมีการหมองลงหรือว่ามันอาจจะมีความที่มันดูแบบไม่สดใสดูโทรม texture ของผิวเนี่ยแหละค่ะที่มันจะบ่งบอกว่าเราดูโทรมหรือเปล่านี่ตัวนี้เลย Asta Plus นะคะของ Methodology ตัวนี้โดนแล้วก็ตอบโจทย์ไอตามาก ไอตารู้สึกว่าเทรนด์ผิวเทรนด์การดูแลตัวเองมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสีผิวอีกต่อไปแล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลองค์รวมครอบคลุมในทุกๆมิติได้ดีแค่ไหน ตัวนี้เนี่ยเขามี astaxanthin จากสาหร่ายสีแดงตัวดังมากถึง หก มิลลิกรัม เออ ถ้าใครแบบอยู่ในวงการสกินแคร์หน่อยๆ อาจจะได้ยินคำว่า astaxanthin ซึ่งเป็นสารอนุมูลอิสระที่ดังมากๆเลย แล้วหลายๆคนก็แนะนำว่าถ้าจะกินอาหารเสริมอะไร astaxanthin เนี่ยแหละเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุด แล้วไม่ได้มีแค่ astaxanthin ตัวเดียวนะคะ เขายังมีส้มสีเลือดด้วย เป็นสารสกัดที่พวกแบรนด์ beauty เขาชอบใส่มา แล้วก็มีทับทิมด้วย ซึ่งเขาเนี่ยวิจัยมาแล้วว่าถ้ากิน สาม ตัวนี้รวมกันเนี่ยจะทำให้เห็นผลไวขึ้นในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดด แล้วก็การลดความหมองคล้ำ ในที่นี้ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บขาวเป็นหลอดไฟ แต่คือลดความหมองคล้ำให้ผิวมันไม่ดูโทรมไม่ดูคล้ำ ดูเปล่งปลั่งขึ้นมาดูมีออร่านั่นเอง และเสริมเกราะป้องกันให้กับผิว แล้วก็สิ่งที่ตาชอบมากเลยก็คือเขาให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นตาเป็นคนที่ผิวกายแห้งมาก คือขาดไม่ได้เลยตัวเนี้ย พอกินแล้วรู้สึกว่าผิวกายมันเนียนนุ่มชุ่มชื้นมันดูเปล่งปลั่งขึ้นมา ขนาดว่าเราเป็นคนที่ทาโลชั่นดูแลผิวอะไรทุกอย่าง แต่พอมีตัวนี้ปุ๊บมันก็ดีขึ้นมาเลย คือการที่เราดูแลแบบทาโลชั่นอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็ช่วยเสริมกัน พอยิ่งดูแลจากข้างในด้วยมันก็ยิ่งดีขึ้น คือมีใครเป็นบ้างไหมพอเราอายุเยอะผิวยิ่งแห้งขนาดว่าตาเป็นคนผิวหน้ามันนะ แต่ว่าบางครั้งเวลาที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองเนี่ยจากผิวมันมันผิวบางจุดมันกลายเป็นแห้ง กลายเป็นขุยขึ้นมาซะงั้นน่ะ คืองงมากคือไม่เคยนึกเลยว่าชีวิตฉันน่ะ ผิวมันจะแห้งได้ แต่มันแห้งว่ะเฮ้ย แล้วถ้าบางวันไม่ได้ทาครีมนะ ต้องยอมรับเลยนะ ต่อให้เป็น beauty blogger ตาก็จะมีบางวันที่แบบขี้เกียจทาครีม โอ้วันนั้นจบ ตื่นมาหน้านี่คือแบบเหมือนผุดออกมาจากหลุมศพ คือไม่ได้เลย การทาครีมการดูแลข้างนอกก็สำคัญ และการทานอาหารเสริมเนี่ยก็สำคัญ ตัวนี้ให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นดีมาก มันไม่ใช่ว่าผิวมันชุ่มชื้นแล้วหน้ามันจะดูมันนะ ไม่ใช่ มันจะดูเปล่งปลั่ง ดูฟูขึ้นมา ดูแบบมีชีวิตชีวา ต้องบอกเลยว่าไอตาเนี่ยเป็นคนดูแลตัวเองแบบครบองค์รวมอาหารเสริมมา การทานโลชั่นโลชั่นมา การดื่มน้ำมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยกันได้ดีมากๆทุกๆองค์ประกอบเนี่ยคือสำคัญมากๆ ตัวนี้นะสักเดือนหนึ่งนะ เริ่มเห็นผลแล้ว ผิวกายจะเริ่มนุ่มเริ่มเนียนพอเวลาลูบๆจับๆดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันลื่นๆนุ่มๆเนียนๆกินต่อเนื่องสักสองเดือนจะยิ่งเห็นผลชัดเหมาะกับสายขี้เกียจมาก บอกเลยเหมาะกับคนที่แบบอยากได้แบบปุกเดียวอ่ะแม่เรื่องผิวจบเลย แต่ทางนี้ทางนั้นแนะนำว่าให้ดูแลตัวเองในทุกๆมิติด้วยนะ แต่แบบถ้าให้เลือกตัวเดียวเรื่องผิวก็ปุกนี้เลยค่ะ ต่อมาเรื่องผมนะคะ เรื่องผมเป็นปัญหาโลกแตกของไอตามาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะตอนเราเป็นสายฝอวัยรุ่นเราก็สาวผมบลอนด์กัดผมทุกๆสามเดือนฉ่ำนะคะ ตอนนี้ก็ยังแบบผมทำสีอยู่นะ แต่ว่าทีเนี้ยการที่เราแบบทำเคมีเยอะๆเราต้องรู้จักที่จะดูแลด้วย ไม่ว่าจะดูแลในเรื่องของการแบบเออใช้ทรีทเมนต์ให้ถูกต้องนั่นนู่นนี่แต่ว่าเรื่องอาหารเสริมก็สำคัญ ตัวนี้เป็นตัวที่ตากินมาน่าจะสองปีแล้วนะคะ ของ Follicare Plus ตัวนี้เป็นของคุณหมอเจ้าของเกษาคลินิกที่ตาดูแลเรื่องผมกับเขา แต่เราสามารถซื้อมากินได้นะคะ เขาก็จะมีขายตาม Shopee ตามอะไรทั่วไปเนาะ แต่แนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องผมมากๆ หรือคนที่เป็นโรคผมร่วง หรือว่าแต่ก่อนไอตาเคยเป็นโรค เอ เอ ที่ผมร่วงเป็นวงๆเป็นกระจุกอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องหาหมอเหมือนกัน แต่ถ้าใครยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเราเป็นโรคขนาดนั้นเนี่ย เราซื้อตัวเนี้ยมาทานดีมากจริงๆ เพราะว่าตัวสารสกัดของเขาอะมันไม่ใช่มีแค่ไบโอตินอย่างเดียว มันมีสารสกัดอื่นๆ ที่มันเสริมสร้างเรื่องผมนะคะ ซึ่งตัวนี้ไอตาชอบมากๆเลย มันจะมีบางช่วงที่ไอตาไปต่างประเทศใช่ไหมทุกคน ไอตาก็จะไม่สามารถไปหาคุณหมอได้ คุณหมอก็บอกว่าโอเค ไม่มีโอกาสได้มาเจอคุณหมอก็ไม่เป็นไร ก็เอาอันนี้ไปทาน ก็ซื้ออันนี้ตุนไปแล้วก็ไปทาน ผมก็ดีขึ้นมาก แต่แน่นอนเนี่ยเรื่องผมอะมันเป็นอะไรที่ถ้าเราดูแลเราดูแลตัวเองดีกินอาหารดีกินอาหารเสริมดีมันมีผลแน่ๆ แต่ถ้าเรายังทำร้ายผมอยู่ยังใช้ความร้อนเยอะหรือว่ายังทำสารเคมีอยู่ มันก็จะมีผลในเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกกันเลยว่าถ้าเรายังตัดใจกับการทำร้ายผมไม่ได้ ต่อให้กินบำรุงแค่ไหน มันก็อาจจะยังไม่ได้เห็นผลชัด แต่พอช่วงนี้ปุ๊บไอ้ตาไม่ได้ทำร้ายผมเลย ชัดมากแกผมยาวตอนนี้ผมยาวแบบกลางหลังถึงบั้นตูดแล้วอะแล้วแฟนดีใจมากแฟนอยากให้ดิฉันแบบเป็นสาวผมยาวนางชอบให้ดิฉันแบบไว้ผมยาวแต่ฉันก็ไปเล็มตลอดอะนะเพราะว่าฉันก็จะไปเล็มปลายผมตลอดแล้วลูกผมขึ้นเยอะมากโดโดเดเดแล้วควบคุมมันไม่ค่อยได้ด้วยนะแล้วประเด็นคือดิฉันอะก็ไม่อยากทาเจลทุกวันเราจะใช้สารเคมีหรือว่าเจลผมสเปรย์ผมเฉพาะในวันที่ช่างมาทำผมให้แต่ถ้าวันอยู่บ้านชิลๆสบายๆแต่ก็ปล่อยๆไปบางคนจะแบบแหมมาขิงเอาอะไรผมตัวเองก็ไม่ได้เยอะมึงผมดิฉันมันเคยน้อยกว่านี้มากเพราะว่าดิฉันเคยแบบเป็นโรคผมร่วงอะ
พวกหล่อนไม่เข้าใจว่าใครไม่เคยเป็นโรคผมร่วงถึงขั้นต้องไปหาหมอฉีดยาสเตียรอยด์พวกหล่อนไม่เข้าใจฉันหรอกว่าผมฉันมันน้อยขนาดไหน มีเท่านี้ฉันก็
ดีใจจะแย่แล้วอุ้ย นั่นแหละ <laughs> ต่อมาขอพูดถึงตัวนี้หน่อยเลย ได้มาลองช่วงหลังๆมานี้ช่วงเดือนนี้เรารู้สึกว่า happy กับตัวนี้มากก็คือ บี ไนน์ คือตาเนี่ยเป็นคนที่เดินทางเยอะไปเที่ยวแป๊บๆไปยุโรปและแป๊บๆไปอเมริกาและอะไรอย่างนี้ตลอดแกรู้ไหมว่าฉันใช้ชีวิตยังไงเพราะว่ามีเพื่อนนะมีเพื่อนถามเหมือนกันว่ามึงมึงใช้ชีวิตยังไงคือบางทีคุยกับเพื่อนแบบอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกลับไทยแล้วแล้วเดี๋ยวกูก็แบบทำงานต่อเลยเพื่อนแบบ มึงใช้ชีวิตยังไงมึงไม่รู้จักการ jet lag หรอวะอ๋อกูรู้ทุกคนมันก็ jet lag หมดเลยอีดอกแต่กูก็มีวิธีค่ะก็คือเป็นเม็ดความสุขของนี่ <laughs> ฟังดูเหี้ยนะคำว่าเม็ดความสุขอย่างตัวนี้นะคะของ บี ไนน์ นาตาชาของคิตตี้นาตาชาเธอเขาจะเป็นอาหารเสริมที่ทำให้เรานอนหลับสบายซึ่งบางครั้งเวลาดิฉันเจอเกิดอาการ jet lag เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มีนอนไม่หลับด้วยแต่ส่วนหนึ่งคือมันหลับแล้วมันตื่นกลางคืนคือแบบตื่นมาทำอะไรคะกูอยากนอนทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบอ่ะอีดอกตื่นแล้วกูก็นอนไม่หลับอีกรอบแล้วหรือว่ากว่าจะหลับก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงมันก็ทำให้เราเหนื่อยมากทีเนี้ยบางครั้งมันไม่ตื่นแต่มันเป็นการนอนกระสับกระส่ายนอนหลับไม่สนิทแล้วการที่เรานอนหลับไม่สนิทต่อให้เรานอนยาวแค่ไหนแต่ร่างกายมันไม่ได้หลับสนิทตื่นมามันก็จะเพลียมันก็จะเหนื่อยแล้วตัวนี้ช่วยได้มันไม่ได้ช่วยให้เราง่วงนะทุกคนเขาช่วยให้เรานอนหลับได้สนิทตลอดคืนนอนแบบแบบปล่อยใจจอยแล้วก็จะทำให้ตอนตื่นมาเนี่ยไม่สลึมสลือไม่มึนกระปรี้กระเป๋าอันนี้โอเคมากแต่ตอนไม่ได้กินเขาทุกคืนนะจริงๆตัวนี้จริงๆกินทุกคืนก็ได้เขาไม่ได้เป็นยาไม่ได้เป็นเมลาโทนินไม่ได้เป็นพวกนั้นเลยสามารถกินทุกคืนได้แต่ตัวส่วนตัวไอตายแต่จะเน้นกินถ้าไอตารู้สึกว่าจะต้องปรับเวลาในการนอนหรือว่าพรุ่งนี้มีงานสำคัญเราอยากจะ make sure ว่าเราจะนอนหลับสนิทแต่แต่รู้สึกว่าถ้าเราเลือกอาหารเสริมที่มันดีที่มันแบบมีผ่านการรับรองถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรอ่ะมันสามารถกินได้โดยที่เราไม่ต้องไปรู้สึกกลัวหรือว่าอะไรแบบนั้นตัวนี้โอเคมาก บี ไนน์ แต่ ชอบเวอร์เป็นเม็ดความสุขของนี่ <laughs> และอาหารเสริมตัวสุดท้ายที่ดิฉันจะมาเมาท์มอยจริงๆอ่ะมันมีตัวอื่นด้วยที่กิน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 อยู่แต่ก็แบบเลือกเอาเป็นตัวแบบห้าตัวที่อยากจะพูดถึงจริงๆที่มันรู้สึกว่ามันเป็นตัวช่วยในชีวิตไอตาจริงๆมันดีจริงๆนะคะก็คือตัวนี้เป็นไฟเบอร์มะขามของโบมิค่ะซึ่งคำว่าไฟเบอร์คนอาจจะแบบถอนหายใจ เบื่อมากคำว่าไฟเบอร์ถูกไหมเพราะว่าสมัยนี้ไฟเบอร์มันเยอะมากแกแบรนด์ไฟเบอร์มันเยอะมากแต่ว่าอย่าเบื่อเพราะว่า มันเป็นประโยชน์จริงๆส่วนตัวไอตาเนี่ยไม่ได้เป็นคนธาตุแข็งแต่มันจะมีช่วงจังหวะชีวิตของมันชีวิตมันจะมีความขึ้นขึ้นลงลงความ dynamic นะต้องบอกว่าเราเป็นคนเดินทางเยอะแล้วเวลาเราไปเที่ยวอ่ะไอตาจะไปเที่ยวโซนยุโรปโซนอเมริกาบ่อยกว่าโซนเอเชียคือถ้าเป็นแบบโซนเอเชีย เวลามันต่างจากไทยไม่มากใช่ไหมคะร่างกายมันงงแบบงงไม่มากงงนิดหน่อยอาจจะเอ๊ะแต่ว่าแบบถ้าไปอเมริกาปุ๊บมันจะแบบ แล้วคืออาหารมันก็จะต่างกันมาก เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีตัวช่วยค่ะแม่ เพราะว่าการที่เราอยู่หลายวันแล้วเราไม่รี่คู่เนี่ยมันมันส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจสุดๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบรสชาติดีมากแบบอืมอืมรสชาติดีสุดๆน้องเป็นน้ำมะขามที่ฟังดูอาจจะแบบเข็ดฟันแล้วไหมแต่จริงๆอร่อยมาก รสชาติดีโอ้พูดแล้วแบบ น้ำลายไหลเลยอะอยากกินบางทีก็อยากชงกินเล่นๆเหมือนกันนะ แต่ก็แบบไม่ได้เดี๋ยวรี่คู่ แต่จะบอกว่าการรี่คู่ของน้องคนนี้เป็นการรี่คู่แบบนางฟ้านะคะ ขับถ่ายแบบนางฟ้าไม่กระปิดกระปอย ไม่ปวดบิดโอเคมาก ตื่นเช้ามาหนึ่งแมตช์ ปังจบ
บางครั้งไปเจอไฟเบอร์ที่แบบอีดอกหนึ่งปังก็แล้วสองปังก็แล้วสามปังก็แล้วกูจะออกจากบ้านพอออกจากบ้านปุ๊บคือทางด่วนปังที่สี่มันมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้แกมันใช้ชีวิตไม่ได้แล้วดิฉันก็คือแบบงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาเป็นว่าอันเนี้ยโอเคมาก แล้วบางช่วงที่ไม่ได้กินก็ขับถ่ายปกตินะคะ บอกเลยว่าไม่มีการที่แบบว่าไม่กินไม่ได้เลย ถ้าไม่กินไม่ถ่ายอะไรเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึง แต่ทีนี้อยากจะบอกว่าสำหรับบางคนที่ธาตุหนักมากที่แบบขับถ่ายเองไม่ได้เลย อยากจะให้ลองหลาย ๆ ทางร่วมกัน ไม่ว่าเราจะมีตัวช่วยแบบนี้ แต่เราก็ต้องลองก็ต้องแบบดูแลตัวเองในมิติอื่น เช่นการดื่มน้ำเยอะ ๆ ช่วยได้จริง ๆ อย่างตอนเช้าเราตื่นมาปุ๊บให้จัดเลยหนึ่งแก้วใหญ่ๆเต็มๆนะคะ มันจะแบบมันดัน มันจะดัน แต่ถ้าบางคนแบบหนูลองดื่มน้ำแล้วมันก็ไม่ออกก็เลยหยุดดื่ม ควรดื่มค่ะ การดื่มน้ำไม่ได้ช่วยเรื่องรี่อย่างเดียวนะคะ ช่วยเรื่องระบบภาพรวมด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องดื่มน้ำหรือว่าการกินผักบ้าง ถึงแม้ว่าจะเกลียดแค่ไหนดิฉันก็เป็นคนไม่ได้ชอบกินผักแต่มันก็ต้องกินบ้าง หรือว่ารูทีนชีวิตคนที่นอนหลับไม่เป็นเวลาตื่นไม่เป็นเวลาร่างกายมันงงจริงนะเธอ พอไอตาช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเนาะไอตาก็จัดระเบียบชีวิตรูทีนให้มันแบบนอนเวลานี้ตื่นเวลานี้ทำอะไรเวลานี้ร่างกายมันจำแล้วมันก็จะรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่มันขับถ่ายได้แล้วเราก็ทำไปตามในช่วงเวลานั้นๆอะมันก็จะเป็นรูทีนมันก็จะไม่มีความที่แบบอยู่ๆก็ไปปวดรี่ข้างนอกเลยมันจะน้อยมากนอกจากวันที่ไปกินอะไรผิดสำแดงอะไรเงี้ยก็แนะนำกันไม่ใช่ว่าวันนี้เราจะมารวมอาหารเสริมแล้วเราก็จะมาฉีดฉีดฉีดให้ทุกคนต้องกินอาหารเสริมคือเรียกว่าอาหารเสริมตามชื่อมันเนาะมันก็คือเสริมการดูแลตัวเองหรือว่าการกินอาหารหลักมันก็ยังเป็นสิ่งหลักอยู่แต่อาหารเสริมเนี่ยก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะไปเสริมให้ทุกอย่างมันยิ่งดีขึ้นยิ่งดีขึ้นเข้าไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นห้าตัวที่ตามมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็จะมาพูดถึงตัวอื่นๆอีกนะแต่วันนี้ก็คือคัดแน่นๆถ้าใครชอบหมวดอาหารเสริมก็คอมเมนต์บอกกันนะคะก็จะมีทั้งผิวเรื่องผิวก็จะมีเลยนี่ซีโลจีนะจ๊ะแล้วก็มี Methodology นะคะเรื่องผิวเนี่ยยิ่ง คู่กันยิ่งดีมากปังมากนะคะ เรื่องผมก็จะมีฟอลิแคร์ตัวนี้เนาะ เรื่องการนอนความกระปรี้กระเป๋าก็ บี ไนน์ นะคะของนาตาชา แล้วก็สุดท้ายโบมิมะขามในเรื่องของการขับถ่าย ให้เขาเป็นตัวช่วยให้ชีวิตเรามันอยู่ในแบบ rhythm ดีๆ แล้วเราก็จะแบบ happy เนาะเวลาแบบกินดีออกกำลังกายดีนอนดี กินอาหารเสริมดีๆ แล้วพอมันเห็นผลผิวสวยร่างกายโอเค เราก็จะยิ่ง happy ยิ่งแบบเออ อยากทำให้ชีวิตเรายิ่งดีขึ้นดีขึ้นเป็นแบบว่า motivate ชีวิตเราให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับวันนี้ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะคะ ใครติดตามกันทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งใครติดตามกันใน Facebook กดไลค์เพจแล้วก็กดติดดาวนะคะดิฉันก็มารวมๆ item บางวันก็ถ่ายในสตู บางวันก็ถ่ายที่บ้าน บางวันก็ถ่ายที่ห้องน้ำอันแน่นอนถ่ายก็ต้องในห้องน้ำเอ้ยคนละถ่าย ไปละบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
อ้าวเดี๋ยว โชว์เม็ดด้วยดีกว่า เพราะอะไรคะ เพราะเรามันเม็ดเยอะ <laughs> เรามันเป็นคนเม็ดเยอะนะคะอ้าวช่วย อีกกล้องก็จะโฟกัสแต่หน้าฉัน จะจะถ่ายของ